นางสาว Yanathicha Buapuean
เรียนประธานสภาที่เคารพดิฉัน Yanathicha Buapuean ผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขต 3 พรรคก้าวไกลค่ะ ท่านประธานคะเสียงยังคงเบาและอาจจะยังไม่ชัดเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือ 2 เรื่องค่ะ เรื่องแรกนะคะดิฉันได้รับแจ้งจากคุณรัฐอรุณผู้ใหญ่บ้านบ้านเขาหอม และคุณสัมพันธ์ทวีผลค่ะ ว่าชาวบ้านหมู่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านเขาหอมตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค เนื่องจากประปาในหมู่บ้านที่ใช้อยู่ไม่เพียงพอกับจำนวนประชากร 410 ครัวเรือนนะคะ ประกอบกับภาระค่าไฟฟ้าสูงกว่ารายรับทำให้การส่งน้ำประปากระจายไปได้ไม่ทั่วถึงค่ะ ต้องได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน แต่เนื่องจากว่าทางอบต.โป่งน้ำร้อน มีงบประมาณจำกัดจึงขอความอนุเคราะห์ไปยังสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 9 ระยอง กรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ เรื่องที่2นะคะท่านประธานคะช่วงที่ผ่านมาดิฉันได้ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านนะคะในทุกๆอำเภอค่ะไม่ว่าจะเป็นโป่งน้ำร้อนสอยดาวมะขามขลุงนะคะไปเจอกลุ่มแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะไปเจอกลุ่มเกษตรกรไปเจอสภากาแฟนะคะต่างก็บ่นกันในเรื่องของค่าครองชีพแพงค่ะไม่ว่าจะเป็นหมูไก่พริก น้ำมันพืชน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะขึ้นราคาปุ๋ยยาแพงขึ้นราคา 2-3 เท่านะคะในขณะที่ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยตกต่ำเว้นแต่ทุเรียนที่มีราคาดีนะคะการค้าขายก็ฝืดเคืองค่ะหาเงินยากลำบากมาก ชาวบ้านจะอยู่กันไม่ไหวแล้วค่ะคนจนชาวบ้านฝากบอกมาอย่างนี้นะคะว่าคนจนกำลังจะหมดไปจากประเทศนี้ค่ะไม่ใช่รวยขึ้นนะคะแต่ว่าตายหมดค่ะชาวบ้านยังฝากความห่วงใยไปถึงท่านนายกด้วยนะคะว่าอยากให้ท่านพักผ่อนแล้วไม่อยากให้ทำงานแล้วนะคะอยากให้ลาออกไปได้แล้วค่ะแล้วก็ ฝากหารือไปยังท่านนายกนะคะว่าท่านต้องเร่งเข้ามาดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะเพราะว่าชาวบ้านจะอยู่ไม่ไหวแล้วค่ะขอบคุณค่ะ